สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะจะมาสอนนะคะวิธีการกู้คืนอีเมลนะคะ หลายๆคนนะคะอ่า จากที่ประสบปัญหาเนาะที่คุณครูน้ำฝนเคยทำอ่า อี พี อี พี หนึ่งที่ตามหาโทรศัพท์ Android นะคะ แต่ว่าเวลากู้คืนเนี่ยเราจะต้องใช้อีเมลนะคะ จะต้องใช้อีเมลแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์มือถือ ในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเราใช้เบอร์ไหนใช่ไหมคะ หลายๆคนก็จะจำได้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะประสบปัญหาอยู่ที่จำหมายเลขโทรศัพท์ได้ แต่ว่าจำอีเมลนะคะไม่ได้ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมากู้คืนอีเมลกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเราใช้โทรศัพท์ในการกู้คืนนะคะ เราก็ไปที่ อ่า Gmail ของเรานะคะ ทีนี้ เราจะต้องทำการ จัดการบัญชีก่อนเนาะ เราทำการจัดการบัญชี นะคะ หรือว่าเราจะไปที่อันนี้ดีกว่าง่ายกว่า เข้า เข้าสู่ระบบ Gmail นะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ ในส่วนของการเข้าสู่ระบบนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็ ในโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเข้าสู่ ลงชื่อเข้าใช้ Gmail เนาะ ถ้าใครทำในโทรศัพท์ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้ในคอมพิวเตอร์นะคะ ตรงนี้เลย แต่ว่าถ้าใครทำในโทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็เลือกคำว่าลงชื่อเข้าใช้ Gmail Android นะคะ เลือกตรงนี้นะคะทุกคน อ่า ทีนี้เขาก็จะถามปัญหาในการลงชื่อเข้าใช้นะคะ จะมีแก้ปัญหาลืมชื่อผู้ใช้หรือรหัสผ่านนะคะ อ่ะ ปึ๊บ ในการกู้คืนบัญชีนะคะ เราก็ทำการ ใส่อีเมลไปนะคะ แต่ว่าในส่วนที่ถ้าเราจำอีเมลไม่ได้ เราก็ต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนตรงนี้เราจะมาใส่อีเมลนะคะ เราจะทำการกู้คืนอีเมลก่อน ปึ๊บ ถัดไปนะคะ อ่ะ ทีนี้ ใส่รหัสผ่านนะคะ พอเราใส่รหัสผ่านปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่ไป แล้วเราเลือกคำว่าถัดไป อันนี้ในกรณีที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจำได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้เขาก็จะบอกว่า อ่าเขาก็จะทดสอบนะคะว่าเราคือเจ้าของเจ้าของบัญชีนี้หรือเปล่านะคะ ให้เราปลดล็อกโทรศัพท์มือถือเนาะ เราจะทำการดำเนินการต่อนะคะ อ่ะ อันนี้คือเราสแกนลายนิ้วมือนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใส่สแกนลายนิ้วมือไว้ เราก็ใช้คำว่า ลองวิธีอื่นนะคะ จากนั้นเขาจะให้ยืนยันนะคะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของเราหรือเปล่า ซึ่งช่วยให้เขามั่นใจมากขึ้นนะคะ ก็ทำการดำเนินการ นะ อ่าทีนี้ เขาจะให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่ อันนี้ในกรณีที่โทรศัพท์เครื่องนั้นเป็นของเรานะคะ โทรศัพท์เครื่องที่เราใช้เป็นของเรานะคะ เราก็ใส่รหัสผ่านใหม่แปดหลักนะคะ เราก็ทำการใส่รหัสผ่านใหม่แปดหลักได้เลยนะคะ นี่นะคะ ทำการบันทึกรหัสผ่านค่ะ อันนี้ก็คือรหัสผ่านที่มันซ้ำเก่านะคะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใส่รหัสผ่านไม่ตรงกัน อ่าหลังจากนั้นกดบันทึกรหัสผ่านเลยนะคะ
หนังสืออย่างนี้เลยเหรอ ไม่เหรอ
รหัสผ่านนี้นะคะอยู่ในบัญชี Oppo อาร์ ไนน์ เอส นะคะอ่าแต่ว่าไม่ได้ใช้งาน อันนี้เราก็สามารถตรวจสอบได้นะว่า บัญชีของเราอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วันแล้วนะคะ เราจะต้องการเราต้องการที่จะนำออกจากเครื่องนั้นหรือเปล่า อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าก็ได้นะคะ ทุกคนที่เราเคยล็อกอิน Gmail นี้ไว้ หรือว่าเราเคยนำ Gmail นี้ไปใส่ ไปทำอะไรสักอย่างในโทรศัพท์เครื่องนั้นนะคะ เราก็ทำการนำออกเลยนะคะ Gmail ตัวนี้นะคะ เขาอยู่ตรงไหน ถ้าเราไม่ได้นำออกหรือไม่ได้ล็อกเอาท์ออกก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ เราทำการนำออกเนาะ เพื่อความปลอดภัยของเราเผื่อเราจำไม่ได้ว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นยังยังอยู่กับเราหรือเปล่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทำการกดคำว่าต่อไปค่ะ ทีนี้เขาจะถามเราว่าเรานะคะ จะทำการล็อกสองชั้นหรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่ทำการล็อกสองชั้นเราก็กดออกได้เลยนะคะ ตอนนี้เราได้รหัสผ่านใหม่แล้วนะคะ ในการกู้คืน Gmail นะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ เพื่อนๆนะคะทำการกู้คืน Gmail แต่ว่าไม่ได้กู้คืนในโทรศัพท์มือถือของตัวเองเนี่ยก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าใครประสบปัญหาแบบนั้นอยู่ ก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการกู้คืนบัญชีอีเมลหรือว่า Gmail ในโทรศัพท์มือถือของตัวเองนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ